พ่อว่าเหมือนเต่าเปล่า
มาหมาสามตัววาดเลยค่ะ
หมาเซน
ได้กี่ตัวแล้วคะ
อืม สวยมาก
สามตัวพอค่ะ
มันตัวนี้ตัวใหญ่ดุร้ายด้วย อืม
อืม
มีเมียน้อยก็กอดเอา
อ่าโอเคสองตัวแล้วค่ะอ่าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห วาดหมาเป็นจิ้งจกได้เอ้ยเก่งเอ้ยอ่ะโอเคอ่ะเอียจิ้งจกอีกตัวนึง
จอด โดด นะดึงเอาเอาลูกกัน เป็นตัวเล็กน้อยน้อยตัวเล็กน้อยตัวเล็กน้อย เออเรียกว่าเหมือนตัวแม่
ไม่รู้เหมือนกัน ในของเบส สวยนะ โอเคใช้ได้
มือ ตาดิ
อ่าได้ยังครับ
จะมาต้องเร็วสิ
โอเค
เสร็จแล้ว
ห้าตัวค่ะ five bird ห้าตัว พูดสิ five bird
ไว้เบิร์ดอ้าวบ้าเลย
ห้าตัวครับ
หนึ่ง
อืม โอเค เป็นนกแล้วครับ เอาห้าตัวครับ
ตายตายนี่
นกคิดว่าตรงนี้
อ้าว งอท่าตัวเต้นเต้นเต้น ตาดตาด
อ่ะห้าตัว ตัวเล็กๆก็พอ ไม่ต้องใหญ่มากครับเดี๋ยววาดไม่พอครับ
อืม อืม จี ไม่รู้ว่าเหมือนนก ขอขอขอว่าเหมือนนก
อ่ะโอเค อ่ะสองตัวแล้วค่ะ
นะ
ตัวที่สามค่ะ
นะ
ได้ได้ได้
นอน้องน้องมันไม่ได้ยืน ยืนด้วยยืนยืนมันเด็ดเป๊ะ ไม่น้องไม่ได้ยืนเหรอ ว่ายืนยืนเลย ลายสวย
โอเค ได้อีกสามตัวครับ
ๆสีดำ หน้าตาข้างนั้นแปลกๆ เขียวผี ทำไมเมื่อเป็นนั้นเด็ด
โอเค อีกสามตัวครับ สู้สู้
เรียกว่าสวย
สวย อ่า
เอา
โอเค
มันด้วยไม่ต้องไปว่าถึงมนุษย์ เริ่มสวยแล้วใช่ไหม เริ่มเป็นเริ่มสวยแล้ว
ห้าตัวนะครับ ห้าตัวนะครับเด็กๆ
ไอ้สวยไหมบ้าสวยมากบ้าสวยมาก
นี่ครับ ใช้ได้นะครับ โอเค อีกสามตัวครับ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะอีกสามตัว
แล้วทำไม อยู่หน้ามา
<laughs> มาดูตัวนี้เลยนกนกประหลาดมาดูนกประหลาดแบบนี้
กี่คนกี่คน
โอเค สามตัวแล้วครับนกประหลาด
กี่คน มดประหลาด เว้ยว่าดูดิเหมือนที่เหมือนเหมือนหมาป่า
ไม่เป็นไรลูกว่าเป็นไรครับจินตนาการใช้จินตนาการในการทำงานของคุณครู
เอ้เราว่าเหมือนหมาป่า
มันมาป่านะ
ถ่ายคลิปเหรอ
อ่ะอีกตัวหนึ่งครับโอ้บาสสี่ตัวแล้วครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยครับโอเคเยี่ยมครับ เป็นยูนิคมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
อ ไม่มี นี่
โอเคตัวสุดท้ายครับ
แถมไม่มีมือแถมไม่มีขาด้วย ขาแอบเอาไว้
อืม
เชื่อ ตัวเล็กๆลูดหน่อย
ตัวลูกครับโอเค ตัวลูกจิ๋วครับวันนี้เพิ่งคลอดครับ
มันก็แต่แม่ มันก็จะไม่มี
ครับ
ก็จะมีขาอยู่ได้แค่บิน
จะอ่ะพูดตามแม่ five bird
ไฟเบิร์ด
อ่ามาถึงคิวต่อไป อันนึงนี่คือเอ่อ two cat
จูแค่
แมวสองตัวค่ะ
สองตัวอืม
นี่ไงคะรูปแมวเนี่ยนี่นี่ดูตัวอย่าง ทำแบบนี้ก็ได้หนูทูแมว
แม่ให้เรา
แมวกับกระต่ายคล้ายๆกัน
เอา นึกว่าดีๆเหมือนเหมือนผีให้เพื่อนชาย
อ๋อ ได้ไหม
นึกว่าดีเหมือนผี เมียว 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 เมียวเมียว
แมวเหรอ
อยู่มาแล้ว
ไม่รู้อ่ะโอเคโอเค
เอามาเรามาเรามาลบ ว่าหมา ว่าปีศาจ เสร็จแล้ว